สวัสดีครับผมตอนกลางคืนวันนี้ทางเพจเราและนายมินิคอมโป เก้าสิบ เอส นะครับผม มี Panasonic หนึ่งชุดมานำเสนอให้กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบประเภทมินิคอมโปยุคเก่าๆยุค เก้าสิบ ยุคที่เรา เดินผ่านมันมานะครับปัจจุบันนี้ยังโชคดีที่ยังมีเห็นอยู่แล้วก็ยังมีจำหน่ายกันอยู่แล้วก็เขาเริ่มเล่นกันอยู่เขากำลังมาเขากำลังเก็บเขากำลังสะสมกันอยู่เหมือนผมเนี่ยแหละครับผมสะสมจนเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ออกมาขายบ้างแบ่งปันบ้าง ให้กับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบและคอเดียวกันวันนี้ เราและนายนะครับผมก็คือมานำเสนอ Panasonic หนึ่งชุดชุดนี้นะครับ รุ่นเขาก็คือ เอส เอ เอ เค หนึ่งสามสาม นะครับผม วันนี้เปิดไฟใหม่สว่างจ้าเลยทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวจะหาว่าผมถ่ายมืดๆแล้วก็มีหมกเม็ดและมั่วนิ่มใจ จิตใจผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะครับ ที่ผมถ่ายบางทีมันตัดมืดไปเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันตัดไปเองนะครับแล้วก็ สไตล์ของผมคือ มันต้องตรงๆไปตรงมาครับผมแต่ที่ผมชื่นชอบแสงสีเสียงนี้ก็คือให้มันเข้ายุคกับยุคของมันนะครับผมยุครถดำยุคอะไรอย่างเงี้ยครับผม วันนี้ก็เลยปรับไฟใหม่แบบสว่างจ้าเลยแล้วก็ ถ่ายแบบชัดๆไปเลยอย่างนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นตำหนิหรือว่าอะไรอะไรก็คือต้องเช็คสายตาด่วนๆเลยครับผมฮ่าก็คือประมาณนั้นนะครับก็คือหลังจากนี้ไปก็ค่อยๆปรับปรุงไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม วันนี้ เรามาชม Panasonic ชุดนี้กันก่อนครับ เอส เอ เอ เค หนึ่งสามสาม สองพัน วัตต์นะครับ สติกเกอร์เดิมๆยังอยู่เลยครับผมดูตัวเครื่องโดยรวมๆก่อนสวยงามพระรามสองกันไปเลยนะครับผม นี่ ครับผม ก็เหมือนเดิมตำหนิมีไหมมีแน่นอนครับผมเครื่องเสียงอายุเป็นสิบสิบปีแล้วครับผม มันต้องมีครับผมถามว่ามีตรงไหนก็เหมือนเดิมครับผมเทปซีดี ไม่ได้ต้องแก้ไขนะครับผม แล้วก็หน้ากากเขามีขาดตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับ นิดนึงแค่นั้นนอกนั้นสวยกริบอยู่เลย นี่ นี่ครับผมสวยอันนี้ข้างนี้สวยเลยข้างนี้ก็มีตำหนินิดนึง ข้างหลังเครื่องเขาสวยๆยังสวยๆเลย นี่เลยครับผม ลำโพงเขาก็สวยๆครับผม นี่ลำโพงเขาก็สวยๆนะครับเดี๋ยวผมเอา ตลับเมตรวัด ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเบสเขา กี่นิ้ว ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับผม ห้านิ้ว ห้านิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้ เทปซีดีไม่ได้ต้องแก้ไขนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ชัดเจนดีครับผมเพราะเขามีเสาอยู่ข้างหลังเลย รีโมทมีครับผมตรงรุ่นของเขาใช้งานได้ปกติกดได้หมดแล้วก็ปุ่มหน้าเครื่องของเขาทุกปุ่มก็ใช้กะใช้งานได้หมดวอลลุ่มไม่รวนปรับได้หมด มีแค่เทปกับซีดี ใช้ไม่ได้ก็คือใช้ขยายต่อมือถือบลูทูธโน้ตบุ๊กอะไรอะไรเงี้ยฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมลองกดรีโมทไปที่ เอฟ เอ็ม
มาณนี้
นั่น
นะก็ไม่ทราบว่าจะทนกันยังไงนะครับนี่คือเรื่องของฟุตบอลนะคือต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาหลักๆนะที่แฟนบอลชาวไทยชมเยอะติดตามเยอะนะครับและพอผลงานไม่ค่อยเข้าตานะครับทุกอย่างมันก็ย้อนกลับมาหานายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบันนะฮะไอ้วลีที่บอกว่าใครไม่อายผมอายมันก็ย้อนกลับมาทิ่มแทงนะฮะย้อนกลับมาผู้บริหารสมาคมฟุตบอล ประธานสโมสรฟุตบอลต่างๆที่บอกว่าจะทำเพื่อทีมชาติไทยก่อนสโมสรและที่สุดแล้วก็ทำให้ทำเรื่องสโมสรตัวเองก่อนทีมชาติไทยนั่นแหละครับมันจะย้อนกลับมานะครับ ส่วนทีมชาติไทยเอ่อทีมชาติอังกฤษนะก็ได้ไปฟุตบอลยูโร
เอาละครับ
สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ก็ปรับมาที่ เอ ยู เอ็กซ์ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันก่อนครับผม นี่เลยสวยๆคมๆไม่ผุไม่บวมไม่เป่งทั้งสิ้นเลยโคตรสวยเลยอายุโคตรนานแล้วมันทำไมยังสวยอยู่ ก็แสดงว่าเขารักษาดีครับผม นี่นะครับข้างหลังเขานะครับนี่ สายโคตรยาวครับผมเอาเอาแบบว่า surround เขาไปห้อยบนหลังคาบ้านผมได้เลยยาวจริงๆสายนี่ดู โคตรยาวให้มาเดิมๆของเขามาอย่างนี้นะครับผม ดูข้างหลังเขานี่นี่เสาเสาอากาศเขาอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ นั้นช่อง surround เขานะครับเสียงออกครบปกตินะครับผม นั่นตู้อีกข้างนะครับ นี่เลยไม่ผุไม่เป่งไม่บวมนะครับผม ที่เห็น ตรงนั้นก็คืออาจจะเป็นรอยเลอะครับผมผมยังเช็ดได้ไม่ ทั่วดีนะครับผมก็คือประมาณนั้นโดยรวมๆก็ตำหนิก็เพื่อนๆก็ดูมีแค่นี้แหละครับผมมี หน้ากากขาดนิดหนึ่งตรงนี้ นี่ครับผมแล้วก็ เทปซีดีไม่ได้ต้องแก้ไขนะครับ surround นี่ออกครบนะครับผม ถ้าจะให้ออก surround ก็ต้องปรับมาตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมเสียง surround ก็จะออกแต่ถ้าเรากดไปอีกมันก็จะตัด surround ออก เปลี่ยนเป็นเบสแล้วก็แหลมออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองลองฟังเพลงเลยนี่เลยผมเปิด บลูทูธนะครับผมโอเคจัดไป วัยรุ่นเก้าสิบ นี่ surround ออกครับผม ออกเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับตัวนี้ กดตัวนี้ นี่ครับผม surround ออกครบนะครับผม
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
แต่ถ้าเมื่อเราตัด surround ออกเบสจะมาทันทีเลย
เหมือนเธอ
นั่น
หลับฝันละเมอภาพเธอลอยลอย
ใช้รีโมทกดก็ได้นะครับผม ได้หมดเลย
หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
แบตจะหมดด้วย
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลอย ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา โอ้ ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานๆมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
เอาแล้วนะครับผมจบหนึ่งเพลงพอดีเลย ขออนุญาตปิดนะครับผม สำหรับ Panasonic เอส เอ เอ เค หนึ่งสามสามสาม ชุดนี้นะครับผม ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ไม่รวมจัดส่ง ไม่มีการเก็บปลายทางนะครับ เงินเพื่อนๆจริง เพื่อนได้ของจริง ผมส่งจริงครับผม ก็คือประมาณนี้ รายละเอียดก็ ทวนอีกทีนะครับ เทป ซีดี ต้องแก้ไขไม่ได้ครับผม ก็คือประมาณนั้น ก็ อายุอานามส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เทป ซีดี ใช้การไม่ค่อยได้ สายเข้าไปดีเลย เดี๋ยวผมสรุป สรุป สรุปจบ สรุปจบก่อนดีกว่า สายเข้า เดี๋ยวให้แฟนผมแล้วก่อน โอเคนะครับ สำหรับ Panasonic ชุดนี้ เอส เอ เอ เค หนึ่งสามสาม ก็ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ไม่รวมจัดส่งและก็ไม่มีการเก็บปลายทางนะครับ คอเดียวกันจัดไป วัยรุ่น เก้าสิบ สวย สวยงาม พระรามแปดเลยแล้วกัน พระรามเก้าเลยดีกว่า สวย ชุดนี้สวยครับผม นับตำหนิมีน้อยมาก โอเคนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ฝันดีรวยๆครับผม